บันทึกเนาะแล้วก็ท่องสาธยาย
อ่า สาธยายค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุน้อมกราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบอนุโมทนาสาธุข้าพเจ้า อ่าจะท่อง อ่าขั้นตอนขึ้นอ่าขั้นตอนผู้เดินมรรคในระดับธาตุวิภังคสูตรค่ะ
สาธุครับท่านวนิดาหลักโคตรถ้าท่านพร้อมแล้วก็
ค่ะ
เชิญท่องได้เลยครับธาตุวิภังคสูตรสาธุ
ค่ะ ขั้นตอนผู้เดินมรรคในระดับธาตุวิภังคสูตรการปล่อยวางธาตุอัตตาสามตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในที่ที่ธรรม หนึ่งสำรวมจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักผู้เดินมรรคดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสตาท่องสามจบ มนสิการปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ ผู้เดินมรรค กำหนดท่อง กามสัน กามฉันทะนิวรณ์พยาปาทนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์แผ่เมตตาเจโตวิมุตติ สำรวมจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักให้ผู้เดินมรรคกำหนดชื่อสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุโวคนิโรธสูตร กำหนดชื่อพระสูตร ปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ กำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรหกกำหนดชื่อพระสูตรสุญญตวรรคจุลสุญญตสูตร สองกำหนด ชื่อสมาธิยถาภูตญาณสมาธิกำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณทัศนสมาธิ กำหนดรายละเอียดชั้นอเนชาว่าด้วยการอนุโลมปฏิโลม ในวิโมกข์ข้อที่หนึ่ง ถึงวิโมกข์ข้อที่เจ็ด ถึงวิโมกข์ข้อที่เจ็ดฌานที่หนึ่งถึงฌานที่แปดหยุดข้ามกระโดดสลับ ผู้เดินมรรคกำหนดท่องพระสูตรธาตุวิภังคสูตรจนกระทั่งสาธยายธาตุวิภังคสูตรบริบูรณ์ทุกองค์ธรรมผู้เดินมรรคกำหนดชื่อพระสูตรธาตุวิภังคสูตร กำหนดท่องอัตตาสาม จนกระทั่งสาธยายอัตตาสามบริบูรณ์ทุกองค์ธรรมสามถ้าณขณะนั้นเกิดเพื่อนสองไหลไปสู่นันทิเกิดความคิดมีจิตส่งออก วิญญาณเคลื่อนติดตึกวิตกวิจารฟุ้งธรรมฟุ้งซ่านจิตหดหู่ลังเลสงสัยพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีที่ผุดขึ้นมาเกิดเวทนาสามสัมผัสสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุเวทนาแสดงอาการ ปวดรุนแรงสุดๆอย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบอย่าประมาทอย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัวลักษณะปิติแบบฌานฤาษีทำให้ผู้เดินมรรคช้าลงช้าลงแสดงรูปแสงสีเสียงกลิ่นตัวสั่นสถานตัวโยกตัวโคลงตัวเอียงตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสูงตัวพองตัวหนักตัวเย็นตัวร้อนตัวแข็งตัวหนา ตัวหนาบีบรัดแน่นที่กายมีเหงื่อออกน้ำมูกไหลน้ำลายไหลน้ำตาไหลสำลอกไอจามหนาวเย็นชาหนักหัวมึนๆตื้อๆงงๆเบาๆลอยๆปวดฉี่ปวดอึลักษณะมารจิตบางครั้งเหมือนมดกัดบางครั้งเหมือนมีเข็มมาแทงตามตัว บางครั้งเหมือน มีตัวแมลงเข้ามาเดินในตาหูจมูกลิ้นกายภายในและภายนอกกายของผู้เดินมรรค ลักษณะจิตตกภวังค์มีอาการวูบหลับโดยไม่รู้ตัว ห้ามผู้เดินมรรคออกจากเสาเขื่อนเสาหลักเด็ดขาดทุกๆกรณี ผู้เดินมรรคดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารอนิจจังทุกขังนัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสวตา ท่องสามจบมนสิการปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับผู้เดินมรรคกำหนดท่องกามสัน อะผู้เดินมรรคกำหนดท่องนิวรณ์ห้ากามฉันทะนิวรณ์พยาปาทะนิวรณ์ทินมิทะนิวรณ์อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์แผ่เมตตาเจโตวิมุตติ ผู้เดินมรรคทำซ้ำๆตามข้อหนึ่งถึงข้อสามผิดพลาดนิดเดียวก็ไม่ได้ เฉพาะขึ้นธรรมผู้เดินมรรคขั้นตอนผู้เดินมรรคสาธยายพระสูตรเท่านั้น จนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบาเย็นสบายหนึ่งถึงห้าครั้งหรือมากกว่าก็ได้ ผู้เดินมรรคกระทำต่อเนื่องด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญทั้งกลางคืนและกลางวันเป็นผู้ชำนาญในจิตเข้าสู่ระบบสมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ระบบสัปปุริสภูมิระบบภูมิแห่งสัตตบุรุษ จิตควรแก่การงาน มีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตสูงมีจิตเลื่อมใสแล้ว ผู้เดินมรรคทราบชัดรู้ชัดในองค์ธรรมนิวรณ์ห้าเหล่าที่มีในตนหลับไปหรือสงบลงแล้วย่อมเกิดปาโมทย์ความอิ่มใจความเบิกบานใจความผ่องแผ้วในใจเมื่อเกิดปาโมทย์แล้วย่อมเกิดปิติเมื่อมีปิติในใจกายย่อมสงบเมื่อมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุขสุขเวทนาปรากฏชั่วครู่ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมเกิดทุกเวทนาปรากฏภายในจิตเวทนาน้อยๆเวทนาปานกลางเวทนาแรงกล้าอย่างใดอย่างหนึ่งธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมเกิดอทุกขมสุขเวทนาไม่แยแส ไม่สนใจในสุขเวทนาไม่สนใจในทุกเวทนาธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมเกิดอุเบกขาอุเบกขาปาโมทย์ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมเกิดสุขเวทนาเกิดทุกเวทนาเกิดอทุกขมสุขเวทนา สะสมอุเบกขาอุเบกขาสัมโพชฌงค์เต็มรอบแห่งการเจริญอินทรีย์ห้าประชุมลงย่อมยังสัตทินทรีย์ให้ประชุมลง ด้วยความน้อมใจเชื่อยังวิริยินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความ ประคองไว้ยังสัตตินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเข้าไปตั้งไว้ยังสมาตินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความไม่ฟุ้งซ่านยังปัญญินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเห็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมผู้เดินมรรคทราบชัดซึ่งรูปเหตุเกิดแห่งรูปความดับแห่งรูปปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูปคุณแห่งรูปโทษแห่งรูปและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสวตา อธิบายตามธรรมธรรมในธรรม เวทนาในเวทนาจิตในจิตกายในกายผู้เดินมรรคเพียรเพ่งด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาททราบชัด รู้ชัดตามความเป็นจริงในองค์ธรรมสติปัฏฐานสี่กายเริ่มเบาหายไปในความรู้สึกลมที่หยาบเริ่มละเอียด ละเอียดเบามากจนกระทั่งลมอัสสาสะและปัสสาสะดับ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เป็นผู้มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็น เวทนาในเวทนาอยู่ ย่อมพิจารณาเห็น จิตในจิตอยู่ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ ธรรม ที่ผู้ตั้งอยู่แล้วไม่มีกิเลส เครื่องสำคัญตนและ กิเลสเครื่องหมักหมมเป็นไป บรรลุวิชาธาตุวิภังคสูตร การปล่อยวางธาตุอัตตาสามบรรลุ วิวิ วิชาอัตตาสาม เข้าถึงธรรมมีธาตุหก ความ เข้าถึงธรรมมีธาตุหกความเหนื่องหน่วงนึกของใจ หก ก็อ่า
สิบแปด
มีความหน่วงนึกของใจสิบแปด มีธรรม ที่ตั้งไว้ในใจสี่ ค่ะ
บรรลุวิชาธาตุวิภังคสูตรการปล่อยวางธาตุบรรลุวิชาตาสาม
บรรลุวิชาธาตุ บรรลุวิชาธาตุวิภังคสูตรการปล่อยวางธาตุ บรรลุ วิชาอัตตาสามค่ะสาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ สาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ
ก็ขออนุโมทนาให้กับ ท่านวนิดาหลักโคตรนะครับที่สามารถท่องขั้นตอนได้อย่าง
ค่ะ
แคล่วคล่องว่องไวนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่า
สาธุ ค่ะ
ท่านก็ได้ท่อง สภาวะของขั้นตอนการขึ้นธรรมของธาตุวิภังคสูตรได้ รู้ชัดทราบชัดแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการเดินมรรค นี้ต่อไปนะครับ
ค่ะสาธุค่ะท่าน
อนุโมทนาสาธุครับท่าน
ค่ะ
วนิดาหลักโคตรสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
สาธุ สาธุค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสวัสดีค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ